ซ่อนเงินระดับเทพ น้าค่อมซุกเงินเป็นล้านจนได้ป้ายแดง ขึ้นโรงพักประกันเมีย โจษจันทั้งสอนอ งานนี้มีแฉกันหมดเปลือกครับแม่เอ๋สุดจัดจ้านย่านนิมิตรใหม่ ซ่อนเงินไว้ที่ไหนทำยังไง เปิดบ้านให้เมียน้าค่อมนะครับ เมาส์ในรายการบันเทิงดัง โดยแม่เอ๋เมียรักนะครับ เผาขนน้าค่อมชวนชื่นสามี เรื่องซ่อนเงินที่อำกันนักกันนาว่าเรื่องจริง ซ่อนตั้งแต่รายได้ยังได้น้อยๆ เจอทีครั้งละ สองสามหมื่น โดยเฉพาะตามกระปุกเกียร์ หลังๆมาท้ายรถ ใครห้ามแตะ จะวางรองเท้าเต็มไปหมด จะซ่อนเงินไว้เต็ม แบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยแบงค์พัน เดี๋ยวนี้เหนื่อยแล้ว ไปปล่อยไป เงินที่ไปปล่อยไปเขาก็เอามาซื้อรถป้ายแดงให้เรา เลยไม่ว่าอะไรเขา ซ่อนเงินทีเป็นล้าน ผัวฉันเนี่ยบอกเลยไม่ธรรมดานะ สมัยไม่มีเงินเล่นลิเก เอาฉากลิเกมาทำห้องนอน ยังเอาเงินซ่อนในกางเกงในได้ มาเผยวีรกรรมเมียที่ผัวต้องขึ้นโรงพักไปประกันตัว แม่เอ๋เล่าวีรกรรมตัวเองครับว่าเคยเล่นบิงโกจนโดนจับ น้าค่อมนั้นซึ่งเป็นตลกโด่งดังแล้วต้องขึ้นโรงพักไปประกันตัวเมีย เขาก็ขำกัน ตอนนี้ก็ยังเป็นที่โจษจันกันเลยที่สน.คณะยาว แต่เราไม่ได้เล่นเป็นอาชีพนะ อยู่กันมา สามสิบ ปีกว่าผ่านเรื่องร้ายเรื่องดี เมียใช้ไม้แข็งกับผัวบ้าง ผัวแจ้งตำรวจจับเมียบ้าง ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ภรรยานั้นบอกว่าตอนนี้น้าค่อมอายุ หกสิบ กว่า ก็ห่วงเรื่องของสุขภาพ เขาเคยป่วยหนักมาแล้วเราก็เครียดมาก จากแข็งแรงมาล้มแบบนี้ ตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพมากขึ้น แม่เอ๋นั้นยังแนะนำการครองคู่ จะทำอะไรให้รู้จักยับยั้งชั่งใจ คิดถึงตัวเอง ดูผู้ชายที่จะมาดูแลเราได้ ผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัว แม่เอ๋เมียน้าค่อมชวนชื่นกล่าวครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ